ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ห้าเคิ่งแล้ว งัวควายกำลังสิเข้าคอกแล้ว พามาเบิ่งบรรยากาศตอนแลง เบิ่งวิถีชีวิตเฮาครับ เบิ่งเพิ่นปลูกแตงพี่ หลังจากเก็บเกี่ยว ปลูกบ่หลายเด้อครับ เป็นรายได้เสริมครับ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว ปลูกวันที่เจ็ดมกราครับพี่น้อง เบิ่ง ได้หกสิบกว่ามื้อครับ เจ็ดสิบมื้อเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วครับ เก็บผลผลิตขาย จุ่มใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งแหน่ พาเบิ่งชีวิต วิถีชีวิตบ้านเฮา ตอนค่ำๆครับ เบิ่ง พาย่างเลาะเบิ่งแตงเพิ่น ผู้ปลูกมันก็ปลูกครับ ต้นใหญ่ๆ เริ่มเก็บขายแล้วครับ ปลูกวันที่เจ็ดมกราครับ พาย่างเบิ่ง ได้อยู่ดีครับ โมงครึ่งพี่น้อง บ่าวบรรลุพาเบิ่ง ฝากด้วยเด้อครับ ช่องยูทูบ บ่าวบรรลุตากแดด ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่ ช่องน้อยๆดอก ช่องยูทูบ ฝากด้วยเด้อครับ บ่าวบรรลุตากแดด พาเบิ่งวิถีชีวิตบ้านเฮาครับ เพิ่นปลูกแตงพี่น้อง เริ่มเก็บขายแล้วครับ ปลูกวันที่เจ็ดมกรา หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นปลูก ผู้เพิ่นปลูกมันก็ปลูกครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นปลูกมันในไฮ่ โอนในนาครับ เบิ่งครับพี่น้อง กับช่วงบรรยากาศตอนแลง เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ครับ ตรงกับวันที่เจ็ดครับ วันพฤหัสที่เจ็ด เดือนมีนาคมครับ เวลาก็เจ็ด สิบเจ็ดนาฬิกา สามสิบนาทีครับ ห้าโมงครึ่งครับพี่น้อง พาย่างเบิ่งวิถีชีวิตบ้านเฮา เพิ่นปลูกแตงหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วครับ ปลูกในน้ำหน้าครับ มีแต่หน่วยเลยครับ ลงทุนบ่หลายครับ ก็ค่าไถ สามไร่ไร่ก็ได้สองร้อย ก็ฉีดฮอร์โมนแหน่ครับนี่ครับ เริ่มเก็บ ผลผลิตแล้วครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศตอน แลงครับตะเว็นกำลังสิตกดิน เป็นรายได้เสริมครับหลังจากเกี่ยวข้าวแล้ว ฝากได้เด้อครับ ฝาก ติดตามบ่าวช่องบ่าวบรรลุตากแดดได้เด้อครับ กดไลค์กดแชร์ซอยแหน่ ช่องน้อยๆดอกครับ พาถ่ายเบิ่ง วิถีชีวิตบ้านเฮานี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ พาไป เบิ่งอิหยังอีกก็ติดฝากติดตามนะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ